This is nightlife. This is nightlife.
ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเช้าเราไปมาแล้ว
ครับ
แพทย์แผนจีนครับ
ครับ
เป็นบ้านเกิดที่เลย
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรพี่ขอทวนอีกทีหนึ่ง
เป็นการรักษาแบบกัวซา
กัวซา
ครับคือใช้ลมปราณไล่ลมปราณ
ก่อนที่เราจะทำการรักษาเนี่ยหรือว่าเป็นการแบบแก้ไขที่ปลายเหตุเนี่ยเราต้องมาเริ่มจากต้นเหตุก่อนที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้วิธีการป้องกันนะครับโรคออฟฟิศซินโดรม
คือคุณผู้ชมครับ หมอคนที่เรากำลังจะไปเจอเนี่ยคือหมอคนที่เผยแพร่10ท่ายากครับผมให้กับหนุ่มออฟฟิศทั่วประเทศ
จริงปะเนี่ย
หนุ่มอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
เอาก็ส่วนใหญ่ไงหนุ่มสาวโอ้โหก็เราเป็นหนุ่มสี่คน
ป่ะ
โอเคพร้อมจะรู้ท่ายาก
พร้อมแล้วครับ
ครับจะยากแค่ไหนไปดูครับ
สวัสดีครับ
หมอวิสาสวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่Samitivej ศรีนครินทร์มีอะไรผมช่วยดูแลดูแข็งแรงทุกคน ไม่น่ามีปัญหาเลย
ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาแนะนำก่อนเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์วิสารนะครับแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องออฟฟิศซินโดรมซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ที่จริงคือต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเราตามหาคำตอบเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมแกตั้งแต่เช้าแล้วครับ
เช้าแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วเจออะไรบ้างอ่ะ
คือเมื่อเช้า
ตอนนี้เจอหลังลายครับผมแดง
เมื่อเช้าคืออย่างนี้ครับหมอเมื่อเช้าเนี่ยพวกเราได้ไปรักษากันแบบจีน
อ๋อก็เป็นการรักษาแบบหนึ่งใช่ใช่
ไป เขาเรียกอะไรนะ
Moxibustion
ดูด
vacuum
อันนั้นอาจจะเป็นการรักษา
สุญญากาศ
ตอนนี้ที่เรามาอยู่ที่นี่เพราะเราต้องการหาวิธีป้องกัน
โอ้ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เพราะว่าปัญหาสำคัญคือมันเป็นภาวะที่ป้องกันได้นะครับ แล้วก็จริงๆง่ายมากเลยนะครับ
อยากรู้นิดนึงว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยครับจริงๆ หมายถึงอะไรมีอาการยังไงบ้างครับหรือแบบคนที่อยู่ดีเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นไม่เป็น
คือจริงๆอันที่หนึ่งก่อนสมมุติเราดูอย่างเงี้ยนะถ้าเราเห็นโครงสร้างปกติเลยอย่างเงี้ยเราคงบอกไม่ได้ เพราะเราคงไม่รู้สมมุติว่าเรายกเว้นว่าสักคนหนึ่งมีโอเค มีลักษณะของไหล่เอียง หรือมีโครงสร้างปกติอย่างนั้นมีโอกาสที่จะมีแนวโน้ม ซึ่ง
ถ้าเดินมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็มีแนวโน้มเพราะหลายคนในหนุ่มสาวเนี่ยทำคอมพิวเตอร์โดยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะอยู่ใน posture นี้ แล้วก็ทั้งเล่น iPad จนอยู่ใน posture นี้คือมันลึงหลังงานนี่มาถึงหลายๆเดือนนะเพราะถ้าอย่างนี้สมมติว่าผมก็ดูอย่างนี้ผมก็จะบอกไม่ได้ เพราะว่าจริงๆออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจริงๆคำว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยทางการแพทย์เราไม่ได้เรียกออฟฟิศซินโดรมจริงมันคือภาวะของปวดกล้ามเนื้อที่ต่างๆ ตั้งแต่กล้ามเนื้อตา ปวดฟันยังได้เลยกล้ามเนื้อกรามกล้ามเนื้อบ่า
ทำงานหนักนี่ปวดฟัน
ใช่ใช่เพราะมันเกร็งขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะ
คือไงฮะนั่งดูคลิปตลกแล้ว
เคยเป็นผมเคยเป็นผมเรียนสถาปัตย์นี่ดับงาน
ตึกขึ้นมาเลยตึกขึ้นมาเลยปื๊ดขึ้นมาแล้วมันถึงนี่เลยนะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
แล้วอย่างนี้มีท่าไหนไหมฮะที่เป็นท่าที่คิดว่าแบบน่าจะอันตราย
คือจริงๆท่าที่คือสมมุติเราบอกว่าโอเค
คำถามกำกวมจังเลย
เหมือนท่าทำงานใช่ไหมเหมือนท่าทำงานนะ
ใช่มีท่าไหน
ผมตอบ
คำถามกำกวมมาก
สมมุติอย่างนี้ก่อน อันนี้คือท่าปกติ
ครับ
แต่สมมุติเราเป็นคนที่ position คือจออยู่อย่างนี้ แล้วเราต้องอยู่อย่างนี้ บางคนก็บอกเฮ้ยมันนิดเดียว แต่เกิดเงินคุณ communicate อีเมลปั๊บหนึ่ง มัน10เมลละมันไม่แป๊บเดียวละเพราะคำว่าคือท่าเนี่ยที่ตัวเองคือหนึ่งนอกจากการอยู่ท่าเดียวนานๆแล้วกับการที่อยู่ท่าซ้ำๆแล้ว อยู่ท่าที่บิดตัวผิดปกติหรือฝืน สมมติอย่างเงี้ยสมมติว่าเนี่ยสมมติ ออฟฟิศอย่างนี้นั่งปุ๊บ สมมติเราต้องทำคอมพิวเตอร์อยู่อย่างนี้มันก็ปกติ
สมมติทำคอมพิวเตอร์ตรงนี้แต่ของกินอยู่ตรงนี้
เราก็กินไปไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเราบังเอิญที่เราคิดว่าแป๊บเดียวแต่เราต้องหันอย่างนี้นานๆมันมีโอกาส
ใช่ไหมครับไม่รู้
โดยเพราะจริงๆมันจะมีมาก่อนที่ผมบอกเช่นเราเคยนั่งไม่เต็มเก้าอี้แล้วพอนั่งยี่ปุ๊บมันเกร็ง วันนั้นก็คือวันที่มันจะเกิดเหตุอาจจะเย็นนั้นคืนนั้นที่ปวด
เรายังไม่รู้เลยว่า10ท่าของคุณหมอคืออะไร
แล้วเดี๋ยวให้คุณหมอ วินิจฉัยว่าใน4คนนี้มีใครเนี่ยมีตรงไหนมั่งที่
มีอาการ
ต้องปรับ ตรงนี้เป็นคนนี้ตรงนี้เป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับเราจะได้รู้นะฮะเราจะได้กลับไปใช้ด้วย
ถูกต้อง
เห็นไหมฮะ
ท่าใช่
ครับงั้นเดี๋ยวขอเรียนรู้เลยครับ
ได้ครับผม
ในการตรวจภาวะออฟฟิศซินโดรมเบื้องต้นด้วยตัวเองก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะนั่นก็คือการเอาหลังพิงกำแพงและยกมือขึ้นเหนือศีรษะถ้าลำตัวไม่สามารถพิงกำแพงได้แสดงว่าคุณกำลังเริ่มมีอาการแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ได้คุยกับคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอยู่ในห้อง weight เป็น weight training กันแต่อยู่ในโรงพยาบาล เป็นห้อง
กายภาพบำบัด
ใช่
Rehabilitation สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วจากที่เมื่อกี้ได้คุยกับคุณหมอมาค่ะ ไม่ทราบว่าคนไหนที่มีอาการ ปวดบ่าปวดคอมากที่สุดอะคะ
นี่ครับสลาตัน
ครับผม
สลาตันเนี่ยฮะ
น่าจะหนักสุดแล้วครับ
หนักสุดเลยครับตอนนี้เป็นอาการที่มาจากการใช้คีย์บอร์ดแล้วก็ อยู่ในท่าที่เกร็งทำให้กล้ามเนื้อตรงบริเวณท้ายทอยนะครับคอเนี่ย ตึงแล้วก็ส่ง
ลามไป
ปวดหัว
นะลามถึงขมับ
ใช่ปวดหัวปวดตา
แล้วอย่างนี้มีวิธีแก้ไขไหมฮะอย่างพี่ผม
มีท่าไหนแนะนำไหมครับ
แบบหรือว่าต้องทำไง
ก็คือต้องดูอะค่ะว่าตำแหน่งที่ปวดนะคะจะปวดเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อตรงไหนนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยก็ได้ค่ะ
โอเคมา มาพร้อมแล้ว
ครับ
วินิจฉัยครับผม
โอเคก็คือจากที่เมื่อกี้คุณหมอวินิจฉัยมาใช่ไหมคะจะมีลักษณะการปวดของกล้ามเนื้อตรงตำแหน่งนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อ trapezius นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น sternocleidomastoid ใช่ไหมคะจะพาดผ่านทางด้านหน้าของคอซึ่งการปวดของกล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อการปวดศีรษะได้เขาเรียกว่า tension headache นะ
และนี่คือท่ากายบริหาร10ท่าสำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะ
ได้ความรู้เยอะ
ก็ดี
มาก
ได้ท่ายากเพิ่มเข้าไปอีก
ไม่ยากหรอกขอให้แทรกอยู่ไปในสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวัน
ที่จริงมันสั้นมากเลยนะ แต่ว่าถึงผมเชื่อนะคุณผู้ชมในหลาย ๆ คนถึงคนเขารู้เนี่ยว่าท่ามันทำง่ายขนาดนี้แต่ก็ไม่ทำ
ใช่
เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้อีกวันค่อยทำแล้วพอปวด
อย่า ผลัดครับอย่าผลัดครับเป็น
พอปวดก็จะค่อยไปแก้ที่ปลายเหตุ
ใช่
ครับก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ว่าด้วยไลฟ์สไตล์นะฮะจริง ๆ ของวัยรุ่นหรือว่าคนทำงานเดี๋ยวนี้นะครับ ที่ work hard play hard นะครับไหนจะเที่ยวเล่นไหนจะบางทีด้วยไลฟ์สไตล์นะครับการใช้
ด้วยอายุอีก
gadget ต่างๆนะครับแก่แล้วอายุปูนนี้นะฮะ
ใช่ไหม อายุ
อายุปูนนี้
ใช้งานก็หนัก
ผมไม่เคยปวดเลยนะ
นะครับก็คุณหมอนะฮะมีท่าบริหารทุกวันนะครับ ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับได้ลองกลับไปทำดู
รักษาสุขภาพตัวเองนะ
ใช่ครับ
ดีกว่ามาตามเก็บรักษาที่โรงพยาบาล
อย่าปล่อยให้เป็นอย่างผมผู้น่าสงสารคนนี้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่านะครับคุณจะไม่มีใครช่วยคุณได้นะครับ นอกจากตัวคุณเอง ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอครับ
ครับยินดีครับยินดีครับหวังว่าคงได้ประโยชน์นะ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามพวกเรา 4 คนนะครับใน At Night Variety นะครับ ทุกวันพฤหัส5ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง 5 นะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ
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 This is nightlife. This is nightlife. This is nightlife. I like.